เช้าตรู่ของทุกวันเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบ เย็นใจ และเปี่ยมด้วยพลังแห่งกุศล เมื่อแสงอรุณแรกแห่งวันเริ่มทอประกาย พระภิกษุสงฆ์ออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาได้เตรียมอาหาร น้ำ และของถวายด้วยใจบริสุทธิ์ การใส่บาตรในยามเช้า จึงมิใช่เพียงการถวายของกินของใช้ แต่เป็นการถวายทานเพื่อบำรงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ อานิสงส์ของการใส่บาตรนั้นยิ่งใหญ่และลึกซึ้งนัก ผู้ให้ย่อมได้รับความสุขใจ ความผ่องใส และความอิ่มเอิบในจิต ทานที่ให้ในเวลาเช้า ย่อมส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรือง เหมือนแสงอรุณที่ส่องนำทาง ทำให้มีปัญญาแจ่มใส มีโชคลาภวาสนาดี เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นเหตุให้ได้เกิดในสุคติภพ มีรูปร่างงาม มีบริวารดี ยิ่งใส่บาตรด้วยใจนอบน้อมระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ยิ่งเพิ่มพูนบุญบารมีให้สูงส่งยิ่งขึ้น เพราะผู้ให้ย่อมเป็นผู้ละความตระหนี่และอบรมใจให้เป็นกุศล การเริ่มต้นวันด้วยการทำบุญใส่บาตรจึงเป็นการเริ่มวันด้วยความเป็นสิริมงคล เป็นแสงทองแห่งบุญที่ส่องนำชีวิตให้พบความสุข ความสำเร็จ และความร่มเย็น ดังนั้นขออนุโมทนากับทุกท่านที่ตั้งใจทำบุญในเช้าวันนี้ ขอผลบุญแห่งการถวายทานจงอำนวยพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว เจริญในธรรม สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน ปัญญา และครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นสุข ขอให้บุญนี้เป็นเหตุแห่งความดีงาม ตลอดไปทุกภพทุกชาติเทอญ